สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5วันนี้มาพบกับครูกิฟนะคะนักเรียนเห็นไหมคะวันนี้ครูกิฟยืนอยู่ที่ไหนคะครูกิฟยืนอยู่ใน ป่าใช่ไหมคะวันนี้ครูกิฟก็จะพานักเรียนไปเรียนร <age> ู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะแน่นอนถ้าครูกิฟไปยืนอยู่ในป่าอย่างนี้นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะสําหรับในหน่วยนี้เดี๋ยวครูกิฟจะพานักเรียนไปดูเลยค่ะว่าหน่วยนี้มีการเรียนรู้อย่างไรบ้างไปเลยค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเราจะเรียนด้วยการอยู่สเรื่องนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเรื่องที่1นนะคะนักเรียนจะเรียนเรื่องการปรับตัวของพืชนะคะและการปรับตัวของสัตว์นะคะซึ่งโดยรวมเราจะเรียกมันว่าการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะสำหรับเรื่องที่2นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัว ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะและการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตตามแหล่งที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะต่อไปเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตและเรื่องสุดท้ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องห่วงโซ่อาหารค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้และบรรลุวัตถุประสงค์นะคะมีอยู่ดังนี้ค่ะ 1. น,นักเรียนจะต้องบรรยายโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนะคะที่สามารถปรับตัวให้ได้นะคะทั้งในแหล่งที่อยู่อาศัยเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมค่ะ 2. นะคะนักเรียนจะต้องอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ 3. นะคะนักเรียนจะต้องเขียนห่วงโซ่อาหารพร้อมระบุบทบาทหน้าที่ว่าใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้บริโภคนะคะและ C นะคะนักเรียนจะต้องตระหนักให้เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมนะคะโดยนักเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะให้โลกของเรานั้นน่าอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการปรับตัวของพืชน,นะคะแต่ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้นะคะให้นักเรียนเข้าไปทําแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนคุณครูจะไปแปะลิงก์ไว้ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนเมื่อนักเรียนเข้าไปในลิงก์ห้องเรียนออนไลน์ปุ๊บนักเรียนจะเจอหน้าต่างอย่างนี้นะคะเมื่อนักเรียนเข้าไปปุ๊บให้นักเรียนทําการกรอกชื่อนะคะนามสกุลให้เรียบร้อยพร้อมกับติ๊กว่านักเรียนอยู่ชั้นไหนป .5 ทับหนึ่งหรือป .5 ทับสองพร้อมใส่เลขที่ให้เรียบร้อยค่ะจากนั้นให้นักเรียนกด ไปทำข้อสอบค่ะเมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วทั้ง10ข้อให้นักเรียนทำการส่งข้อสอบซึ่งในนั้นมันจะโชว์หน้าต่างมาว่าดูคะแนนนักเรียนสามารถกดดูคะแนนได้เลยว่านักเรียนเนี่ยทำข้อสอบได้กี่คะแนนค่ะเอาละค่ะสำหรับในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะไปทำกิจกรรมนะคะมาดูกันเลยว่ากิจกรรมของเราวันนี้เป็นกิจกรรมอะไร กิจกรรมในวันนี้นะคะมีชื่อกิจกรรมการทดลองว่าใบพืชที่แห้งแลง้งเก็บน้ําไว้ได้อย่างไรนะคะก่อนเราไปทําการทดลองนะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอ,อ่านการทดลองให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วครูจะพานักเรียนไปดูการทดลองกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ค่ะครูก็พานักเรียนนะคะมาดูการทดลองนะคะวันนี้เดี๋ยวครูจะามาอธิบายจากวิดีโอคลิปนะคะสั้นๆนะคะให้นักเรียนได้ดูการทดลองกันค่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะอุปกรณ์ในวันนี้นะคะหฟองน้ำนะคะสก้อนค่ะ 2. นะคะ,น,ะ,คะนักเรียนถุงพลาสติกใสหรือถุงซิปนะคะสารน,นะคะจานกระดาษนะคะถ้านักเรียนไม่มีจานกระดาษนะคะให้นักเรียนเนี่ยใช้ จานอย่างอื่นก็ได้ที่บ้านนักเรียนมีนะคะ C นะคะมีดคัตเตอร์ค่ะมีดคัตเตอร์สำหรับไว้เจาะถุงพลาสติกนะคะ5ค่ะน้ำค่ะที่เอาไว้ใช้สำหรับเทลงบนฟองน้ำนะคะ,ะทีนี้เราก็จะมาทำการทดลองกันเลยขั้นแรกนะคะให้นักเรียนนะคะ,ะเทน้ำนะคะโดยปริมาณเท่าๆกันนะคะลงใน ฟองน้ํานะคะอย่างเช่นนักเรียนทาที่บ้านนะคะนักเรียนก็ใช้แก้วน้ําก็ได้นะคะแก้วน้ำหนึ่งแก้วนะคะตวงน้ําลงไปให้เต็มแก้วหรือจากนั้นนะคะนักเรียนก็เทลงในฟองน้ําใบที่หนึ่งนะคะแล้วก็ไปตวงน้ําใหม่นะคะเต็มแก้วเช่นกันนะคะนักเรียนก็ไปเทลงใน ฟองน้ําใบที่สองนะคะจากนั้นนะคะฟองน้ําใบที่หนึ่งนะคะนักเรียนนําลงไปในถุงซิปนะคะหรือถุงพลาสติกนะคะให้เรียบร้อยทําการปิด ปากถุงนะคะถ้านักเรียนไม่มีถุงซิปนักเรียนใช้ถุงพลาสติกใสนะคะนักเรียนก็ใช้หนังยางนะคะหนังยางรัดแกงของเราเนี่ยรัดให้แน่นนะคะรัดปากถุงให้แน่นจากนั้นนักเรียนก็ทําการเจาะรูนะคะใช้มดคเตอร์เนี่ยเจาะรูนะคะ4-5รูนะคะบนถุงพลาสติกหรือถุงซิปของเราส่วนฟองน้ำวันที่สองนะคะนักเรียนวางลงไปในจานนะคะโดยที่นักเรียนเนี่ย ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกหุ้มเลยนะคะปล่อยมันทิ้งไว้นะคะจากนั้นนะคะนักเรียนก็นำทั้งสองนี้นะคะไปตากแดดไว้นะคะเป็นเวลา3ชั่วโมงนะคะเพื่อที่เราจะได้สังเกตนะคะว่าเมื่อเรานำาการทดลองของฟองน้ำสอชนิดนี้นะคะไปวางไว้ในแสงแดดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ3ชั่วโมงนักเรียนก็ทำการสังเกตแล้วก็บันทึกผลแต่ก่อนนักเรียนจะไปทำการบันทึกผลนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำใบกิจกรรมเนี่ยขึ้นมาทําการเขียนนะคะให้เรียบร้อยโดยจะมีคําถามก่อนการทําก,กิจกรรมนะคะเขาจะถามว่ากิจกรรมนี้นะคะทําขึ้นเพื่ออะไรนะคะซึ่งคําตอบเนี่ย ในหัวเรื่องของกิจกรรมเนี่ยมันก็บอกไว้อยู่แล้วนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะว่าเราทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะอ่ะค่ะเมื่อนักเรียนเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะเวลา ผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงนะคะครูกิฟก็จะพานักเรียนเนี่ยไปดูผลการทดลองนะคะว่าการทดลองของเราเนี่ย3ชั่วโมงนักเรียนพบอะไรบ้างนะคะถ้านักเรียนมีเวลานะคะครูกิฟอยากให้นักเรียนเนี่ยลองไปทดลองเองที่บ้านนะคะแต่ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถทดลองได้นักเรียนก็สามารถไปดูคลิปนี้นะคะคลิปการทดลองเนี่ยได้ที่ห้องเรียน ออนไลน์ของเรานะคะครูกิฟเนี่ยจะทําการเอาลิงก์นี้หรือคลิปวิดีโอนี้ไปแปะไว้นักเรียนสามารถกลับไปย้อนดูได้ตลอดเวลาเลยค่ะอ่ะทีนี้มาดูกันค่ะเมื่อนักเรียนนําผลการทดลองมาแล้วนะคะนักเรียนก็ทําการสังเกตเราจะพบว่า ซองที่มีถุงพลาสติกหุ้มฟองน้ําที่มีถุงพลาสติกหุ้มเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียนคะเราจะสังเกตเห็นว่ามันเกิดละอองน้ําในถุงนะคะเกาะอยู่ตามถุงข้างในถุงพลาสติกนักเรียนก็ทําการจดบันทึกการทดลองลงไปเลยนักเรียนเห็นอย่างไรนักเรียนจดลงไปอย่างนั้นได้เลยส่วนการทดลองในจานใบที่สองนะคะนักเรียนจานใบที่สองปรากฏว่า ไม่เห็นหยดน้ําเลยนะคะนักเรียนเนื่องจากว่าการสังเกตของเราเนี่ยไม่พบหยดน้ําบนฟองน้ําเลยนะคะอันนี้คือการทดลองที่นักเรียนสังเกตเห็นแต่ถ้านักเรียนสังเกตเห็นมากกว่านั้นมากกว่าคุณครูกิฟที่ได้พูดในวันนี้นักเรียนก็สามารถจดบันทึกลงไปได้เลยเมื่อนักเรียนจดบันทึกเสร็จแล้วนักเรียนก็ทําการ มาตอบคำถามนะคะหลังกิจกรรมอ่ะในการจดบันทึกของนักเรียนนะคะครูกิฟก็จะ,ะมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะคะเหมือนเมื่อกี้ครูกิฟได้ทำการทดลองแล้วครูกิฟก็พบว่าจานใบที่หนึงหรือจานที่มีฟองน้ำที่มีถุงพลาสติก สายหุ้มเนี่ยจะพบมีหยดน้ำหรือละอองน้ำเกาะอยู่บนถุงพลาสติกนะคะ,ะแต่บริเวณที่เจาะรูนี้เราจะไม่สามารถเห็นหยดน้ําหรือละอองน้ํานั้นแต่ถ้าบริเวณไหนที่เราไม่ได้เจาะนะคะเราจะพบละอองน้ํากดเกาะอยู่นะคะเราก็ทําการจดบันทึกลงไปส่วนฟองน้ําจานที่สองนะคะจานที่ไม่มีถุงพลาสติกหุ้มนะคะนักเรียนพบว่าไม่มีหยดน้ําหรือละอองน้ําเกาะอยู่ใน ถุงพลาสติกเลยใช่แน่นอนเพราะเราเนี่ยไม่ได้ทำการเอาถุงพลาสติกหุ้มไว้นะคะจึงทำให้เราเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยที่อยู่ในฟองน้ำเนี่ยระเหยขึ้นไปบนอากาศจึงทำเราทาให้เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นไอ้น้ำนั้นได้ค่ะ,ะเมื่อนักเรียนทำการบันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วนักเรียนก็มาทำการ ตอบคําถามนะคะคําถามข้อที่1ถามว่าฟองน้ําในจานพลาสติกใบใดที่อุ้มน้ําได้มากกว่าหรือสูญเสียน้ําน้อยที่สุดเพราะเหตุใดนักเรียนว่าใบไหนคะจานใบไหนอ่าคําตอบจานพลาสติกใบที่หนึ่งค่ะสูญเสียน้ําได้น้อยที่สุดเพราะว่ามันมีถุงพลาสติกใส หุ้มเอาไว้นะคะทําให้น้ำเนี่ยระเหยขึ้นไปบนอากาศเนี่ยได้ช้าลงค่ะข้อ2ถามว่าเพราะเหตุใดจึงตัดถุงพลาสติกให้เป็นรอยขาด่รูที่เราตัดเนี่ยสามหึงสี่รูเนี่ยทำไมเราถึงตัดให้มันมีรอยขาดเดี๋ยวเรามาดูว่าเพราะอะไรนะคะอ่ะเพราะว่า ทําให้น้ําในฟองน้ำเนี่ยระเหยออกไปได้บ้างนะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่เจาะรู้เลยน้ําในฟองน้ําก็จะไม่มีการระเหยออกสู่อากาศค่ะทีนี้มาดูข้อ3ข้อ3ถามว่าฟองน้ําในจานพลาสติกใบใดที่เปรียบได้เปรียบได้กับพืชนะคะที่มีขี้ผึ้งเคลือบอยู่เพราะเหตุใดฟองน้ําในจานพลาสติกใบที่1น,นะคะ เพราะว่าสูญเสียน้ำได้น้ยที่สุดนะคะอะส่วนข้อ C ใบพืชที่มีขี้พึ่งเคลือบอยู่จะเก็บน้ำได้มากกว่าใบพืชที่ไม่มีขี้พึ่งเคลือบอยู่หรือไม่อย่างไรนะคะเรามาดูซินักเรียนว่าอันไหนคะที่เก็บน้ำไว ได้มากกว่ากันอ่ามาดูใบพืชที่มีชีพพึ่งเคลือบอยู่นะคะเก็บน้ําได้มากกว่าใบาพืชที่ไม่มีชีพพึ่งเคลือบอยู่เพราะว่าชีพพึ่งเนี่ยนะคะนักเรียนมันจะช่วยป้องกันการคายน้ําของใบให้กับสิ่งแวดล้อมหรือป้องกันการระเหยของไอน้ําออกจากใบไม้นั่นเองค่ะอ่าข้อที่ห้านะคะใบพืช ที่มีขี้พึ่งเคลือบอยู่ช่วยทำให้พืชปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้อย่างไรนะคะนักเรียนมาดูกันว่าทำไมมันถึงมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งเพราะใบพืชหรือลำต้นที่มีขี้พึ่งเคลือบอยู่นี้นะคะ มันจะช่วยลดการสูญเสียของน้ำนะคะทำให้พืชเหล่านี้สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของการแห้งแล้งเนี่ยได้นะคะแล้วมันสามารถารักษาน้าไว้เพื่อใช้ในการสร้างอาหารและก็ไม่ให้มันเนี่ยเสียชีวิตนะคะหรือตายได้ค่ะอ้าวทีนี้มาถึงข้อสุดท้ายนะคะการ สรุปผลการทดลองนะคะนักเรียนเราจะสรุปผลการทดลองได้อย่างไรนะคะเรามาดูกันผลการทดลองจะสรุปได้ดังนี้นะคะฟองน้ำที่มีถุงพลาสติกหุ้มนะคะจะช่วยลดการสูญเสียของน้ำให้กับสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นเดียวกับพืชน,นะคะที่มีชีพพึ่งเคลือบที่ใบหรือลำต้นนะคะก็จะช่วยลดการสูญเสียน้ำให้กับสิ่งแวดล้อมได้เช่นกันค่ะ สำหรับการทดลองค่ะในวันนี้นะคะถ้านักเรียนเนี่ยดูการทดลองแล้วนักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถเข้าไปดูการทดลองซ้ํานะคะได้ที่ห้องเรียนออนไลน์อย่างที่ครูกิฟบอกในข้างต้นแล้วนะคะสําหรับวันนี้นะคะครูกิฟก็จบการทดลองเท่านี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันต่อไปเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนในการดูวิดีโอการทดลองซึ่งการทดลองนี้ครูจะสรุปให้ง่ายๆนะคะว่าในที่แห้งแล้งนะคะพืชจะมีการปรับตัวโดยพืชเนียจะสร้างขี้พึ่งขึ้นมาเคลือบอยู่ที่ลำต้นนะคะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อป้องกันการสูญเสียของน้ําค่ะสําหรับในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสรุปว่าการปรับตัวของพืชน,นะคะแต่ละชนิดมันจะสามารถปรับตัวได้อย่างไรนะคะเราไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับการปรับตัวของพืชน,นะคะพืชแต่ละชนิดจะมีการปรับตัวที่แตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนั้นๆนะคะอย่างเช่นพืชที่เจริญเติบโตในบนโบกนะคะเช่นต้นมะม่วงต้นกุหลาบต้นดอกเข็มนะคะ,ะพืชเหล่านี้นะคะก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีดินนะคะสำหรับพืชบางชนิดนะคะอย่างเช่นต้นอดอกบัวจอกแหนนะคะ ผักกระเฉดพวกนี้จะเจริญเติบโตได้ดีในน้ำค่ะและเช่นพืชกระบองเพชรนะคะต้นมันสำปะหลังนะคะพวกนี้ ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่แห้งแล้งนะคะซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะเขาก็จะมีการปรับตัวของเขานะคะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อให้เขาสามารถดํารงชีวิตอยู่ได้นะคะและสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ดีต่อไปค่ะเป็นไงกันบ้างคะการเรียนในวันนี้ นักเรียนคงเกิดความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมเกี่ยวกับการปรับตัวของพืชในที่แห้งแลง้งว่ามีการเก็บน้ำไว้ใช้โดยใช้สารี่พึ่งเคลือบใบนะคะสำหรับวันนี้ครูกิฟก็จะต้องขอตัวไปปลูกต้นลักในป่าแห่งนี้นะคะให้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย